ล้างข้อมูลในมือถือออกทั้งหมด ก่อนนำไปขายต่อหรือส่งต่อให้ลูกหลานเราใช้ ป้องกันข้อมูลเรารั่วไหล ตามหนึ่งเข้าไปดูเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยครับสำหรับใครที่ต้องการจะเอาเครื่องของเราเนี่ยไปขายต่อ หรือว่าจะส่งต่อไปให้ลูกหลาน หรือว่าญาติพี่น้องเราใช้นะครับ แต่ว่าเรากลัวข้อมูลที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยมันจะหลุดหรือว่ารั่วออกไป มีวิธีลบแบบล้างเครื่องออกไปเลย ให้มันเป็นเหมือนเครื่องใหม่ตอนที่เราไปซื้อมาใหม่แกะกล่องได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้หนึ่งจะแนะนำไว้ทั้ง 2 วิธี วิธีแรกจะเป็นในส่วนของการรีเซ็ตภายในตัวเครื่องนะครับ วิธีที่ 2 จะเป็นวิธีการล้างแบบเกลี้ยงออกหมดจดเลยครับ เราไม่ต้องไปเซตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แต่ทั้ง 2 วิธีนี้เราจะทำได้ เราจะต้องเข้าไปปิดเมลของเราซะก่อนนะครับ ไม่งั้นหลังจากการล้างเครื่องไปแล้ว เครื่องของเราจะติดหน้าบัญชี Gmail ถ้าเกิดว่าเราจำ username password เข้าเมลของเราไม่ได้ ดังนั้นเครื่องจะติดล็อกนั่นเองนะครับ เครื่องที่ 1นำมาสาธิตตัวอย่างตัวนี้จะเป็นเครื่อง vivo y11 ส่วนใครที่ใช้ยี่ห้ออื่นๆหนึ่งแนะนำให้ไปดูที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี แล้วเลือกตาม playlist ยี่ห้อของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่เวอร์ชันซอฟต์แวร์ แตะไปที่เวอร์ชันซอฟต์แวร์ ไปเรื่อยๆนะครับ โดยประมาณ 7-8 ครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ แตะไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีแถบสีน้ำตาลเด้งขึ้นมาบอกว่า ตอนนี้คุณได้เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว หรือเปิดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ แตะไปเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ เขาบอกว่าไม่จำเป็น คุณเป็นผู้พัฒนาอยู่แล้ว เพราะว่าเรากดเกินจำนวนครั้งไปแล้วนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดย้อนกลับไป เลื่อนขึ้นไปครับ ด้านล่างสุดนะครับ เราจะเจอคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดเข้าไปครับ ตัวด้านบนสุดนะครับ เราจะเจอคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มันถูกปิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ให้เรากดเปิด แบบนี้ กดตกลงนะครับ จะสังเกตเห็นมีสีเหลืองๆกระพริบกระพริบแบบนี้ครับ อันนี้คือเป็นการแจ้งเตือนของ vivo ครับ เขาจะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ เป็นปกติของเขานะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ให้เราไปที่การปลดล็อก OEM ตัวนี้ครับ ให้กดเปิด แบบนี้ เลือกเปิดใช้งาน ให้ได้ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดออกมาได้เลยครับ อันนี้เป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เราติดหน้าบัญชี Gmail หรือติดหน้าบัญชี Google Account นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราล้างเครื่องแล้วเราไม่เข้าไปเปิดโหมด OEM ตัวนี้นะครับ รับรองว่าเราติดหน้าบัญชี Gmail แน่นอนนะครับ ถ้าเราจำ username password เข้าเมลเราไม่ได้เสร็จเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาเปิดแบบนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เมื่อเปิดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราจะทำการล้างเครื่องให้มาดูในแบบวิธีแรกกันก่อนนะครับ วิธีแรกให้ทำแบบนี้ครับ กดไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การสำรองและคืนค่าข้อมูล ไปตัวล่างสุดครับ ล้างข้อมูลทั้งหมด จะมีคำว่า format ข้อมูลกับ format card SD ใหม่นะครับ card SD ในที่นี้ก็หมายถึงไอตัว memory card แล้วก็ตัวเก็บข้อมูล ที่เราเก็บข้อมูลเอาไว้ภายในเครื่องนะครับ มี 2 อย่างนะครับ ถ้าเราเลือก format ข้อมูลตัวนี้มันก็จะเป็นการล้างข้อมูลภายในตัวเครื่องนะครับ SD card เนี่ยเราสามารถถอดออกได้นะครับ เราถอดออกแล้วก็เอาไปใส่เครื่องอื่น หรือว่าเครื่องใหม่ของเราก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็น SD card ที่อยู่ในเครื่องก็คือข้อมูลภายในเครื่องเนี่ยเราควรจะล้างออกด้วย แต่ทีนี้ป้องกันการสับสนของท่านผู้ชมเองนะครับหนึ่งแนะนำให้ท่านผู้ชมถอด SD card ออกซะก่อน เอาตัวแทงซิมการ์ดแบบนี้ครับ เอาแทงตำแหน่งที่เขาใส่ซิมการ์ดของเราอะครับ ออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเห็นไอ้ตัวดำๆแบบนี้ครับ ก็คือ SD card เนี่ยครับ เอาออกมาซะก่อนนะครับ แบบนี้ครับ เอาออกมาซะก่อนนะครับ หลังจากที่เราเอา Memory Card ของเรานะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามาติ๊กเลือกเลยครับ Format ข้อมูล Format SD card แบบนี้นะครับ มาด้านล่างครับ จะมีคำว่าล้างตอนนี้ กดล้างตอนนี้ เขาจะมีนับถอยหลังนะครับ 3 2 1 นะครับ แบบนี้ครับ พอหลังจากที่นับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตกลง เขาบอกว่ากำลัง format ในระหว่างนี้เราก็รอครับ หลังจากที่เขาทำการล้างเครื่องเราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณ เขาจะให้เราเลือกภาษานะครับ ท่านผู้ชมถนัดภาษาอะไรก็เลือกเป็นภาษานั้นได้เลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งเขาตั้งเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกเป็นไทยแบบนี้ หลังจากนี้แล้วกดถัดไป เลือกเขตนะครับ ถัดไป กดยอมรับ กดข้าม เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปครับ กดยอมรับ กดถัดไป เขาจะให้เราพิมพ์สแกนลายนิ้วมือนะครับ เราต้องการจะเอาเครื่องไปขายต่อนะครับ เราไม่ต้องไปสแกน กดข้าม กดถัดไป ในขั้นตอนนี้เขาจะให้ทำการโอนย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะครับ เราต้องการไปขายต่อ ไม่ต้องการให้ข้อมูลเหลืออยู่เลย แล้วก็กดข้าม กดข้าม จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณแล้ว กดใช้ทันที เนี่ยครับ อันนี้ก็เข้ามาในหน้าเมนู เหมือนตอนเราซื้อใหม่ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลของเรานะครับ จะไม่ถูกตกค้างอยู่ในนี้เลยนะครับ ไปที่อัลบั้ม จะสังเกตเห็นว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ กดไปที่อัลบั้ม ไม่มีเลยเห็นไหมครับ แนะนำก็ไม่มีเลยเหมือนกันเห็นไหมครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรต่างๆนะครับ การตั้งค่า Wi-Fi ต่างๆ ก็ไม่มีเลยนะครับ จนกว่าเราจะใส่เมลของเราลงไปนะครับ ไม่มีเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบวิธีแรกนะครับสำหรับใครที่อยากจะล้างเครื่องโดยใช้ฟังก์ชันเมนูการตั้งค่าแบบนี้นะครับ และหนึ่งยังมี วิธีแบบที่ 2 อีกนะครับ วิธีแบบที่ 2 นี้นะครับ ยังไงท่านผู้ชมก็ต้องไปเปิด OEM ซะก่อนนะครับ วิธีการเปิดโหมด OEM ก็หนึ่งได้แนะนำไว้ตั้งแต่ขั้นต้นพอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้แล้ว ให้เรากดปุ่มปิดเครื่อง กดปิดเครื่องนะครับ หลังจากเครื่องเราปิดหรือว่าดับสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำเอาเครื่องของเรานะครับ ทำการกดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเร่งเสียงนะครับ พร้อมกันจนกว่าเครื่องจะสั่นหรือว่าติดขึ้นมานะครับ เมื่อสั่นหรือติดขึ้นมาปุ๊บ ให้เราปล่อยปุ่มปิดเครื่องออกนะครับ กดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเร่งเสียงครับ กดพร้อมกันเลยนะครับ เครื่องสั่นแล้วนะครับ ปล่อยปุ่มปิดเครื่องออกนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Recovery Mode เราจะไม่สามารถแตะหรือสัมผัสหน้าจอได้นะครับ ดังนั้นให้เรากดปุ่มลดเสียงครับ เพื่อเป็นการเลื่อนลงมาให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดปุ่มปิดเครื่อง1ทีครับ แต่ยังไงท่านผู้ชมอย่าลืมไปเปิดโหมด OEM ซะก่อนนะครับ ถ้าไม่เปิดโหมด OEM ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถูกติดล็อกหน้าบัญชี Gmail นะครับ ไปที่ Clear Data ไปที่ Clear All Data กดโอเค ในระหว่างนี้เขาจะทำการลบหรือว่าล้างข้อมูลออกทั้งหมดเลยนะครับ กด Return กดย้อนกลับไป กด Restart กดโอเค ในระหว่างนี้ก็รอครับ รอให้เขาล้างให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ Restart ขึ้นมานะครับ หลังจากเครื่องทำการล้างแล้วก็ Restart ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ จะคล้ายๆกับวิธีแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณ เลือกภาษาที่เราต้องการได้เลยครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ กดถัดไป เลือกเขตครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกเป็นเขตไทยอย่างนี้นะครับ กดถัดไป กดยอมรับ กดข้าม เลื่อนขึ้นไปครับ กดยอมรับ กดถัดไป กดข้าม กดถัดไป กดข้าม กดข้าม กดใช้ทันที เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการล้างเครื่องแบบ 2 วิธีนะครับ ที่1แนะนำไปนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับจะล้างได้แนะนำให้ไปเปิดโหมด OEM ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะติดหน้าบัญชี เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถล้างข้อมูลออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร่วมกันแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ